ตอนน่าเสียดาย
สวัสดีครับคุณลุง
เออไปดีมาดีนะเด็กๆ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า ควายคุณลุงเสียใจเหรอครับควาย ลุงดีใจต่างหากเรา ลุงดีใจที่ในที่สุดความสงบก็กลับคืนสู่ทุ่งนาอีกครั้งต่างหากเรา
ขนาดบนรถบัสเนี่ยยังมี GPS เลยฮะ
ยังเงียบเงียบ ตลกชะมัด
ทำอะไรน่ะละติ
แย่แล้ว
ท่านผู้ชมคะภาพถ่ายจากดาวเทียมทำให้เห็นว่าพื้นที่ป่าไม้ลดลงจำนวนมากจากปีที่แล้วนะคะ คาดว่าปีนี้จำนวนต้นไม้ที่ลดลงนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ในปีนี้
น่าเสียดาย
เป็นอะไรหรือครับครูดูเศร้าๆอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะครูกำลังนึกถึงอดีตเพลินๆนะ
อย่างเงี้ยสินะที่เขาเรียกว่าคนแก่ชอบคิดถึงเรื่องเก่าๆครูได้ยินนะละติ
โอ๊ยลืมตัวขอโทษนะจ๊ะที่ตะโกนใส่ <laughs> เมื่อก่อนถนนเส้นนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่สองข้างทางเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากแต่ดูเดี๋ยวนี้สิโดนตัดโค่นไปจนหมดไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเกิดน้ำท่วมทุกปีอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีใหม่ๆช่วยจับผิดคนที่บุกรุกทำลายป่าได้นะครับคุณครูปัจจุบันประเทศไทยเราก็มีดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติก็พี่ธีออสไงนะครับที่จะคอยเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่าหรือทำลายทรัพยากรธรรมชาติของเราอีกแล้วไงล่ะครับ
ว้าวเรด้านี่เก่งจังเลยนะจ๊ะรู้เรื่องนี้ราวกับว่าพี่ธีออสบินลงมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลย
ใช่ครับพี่ธีออสอ่ะฮีโร่ของผมเลย
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่าตื่นเต้นจังเลย
เฮ้ยดูข้างหลังนั่นสิเรด้า
สวัสดีจ้าเด็กๆ ฮัชชือแปลงร่าง ฮัชชือ สวิงเกลียว80รอบ ฮัชชือบัลเล่ดึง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 
พี่ธีออสระวังครับ
โอ้ยเสาไฟฟ้า
เฮ้ยพี่ธีออสเนี่ยจริงๆเลยเพิ่งจะชมไปหยกหยก